สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มันจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 984 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอให้พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 พี่ๆลองดูเบอร์โทรนี้ครับพี่ๆครับ 0962594093 เบอร์นี้เบอร์เดียวพี่ๆครับโทรมาได้เลยพี่ๆทั้งโทรทั้ง add ไลน์น้องพี่น้องได้เลยครับพี่ๆครับหรือจะ add ไลน์ง่ายๆครับพี่ๆครับนี่พี่ๆแคป QR code นี้ไว้ครับพี่ๆครับแล้วก็สะดวกเวลาไหนพี่ๆก็สามารถ add ไลน์ได้เลยครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆ QR code นี้ง่ายๆน้องพี่น้องประมาณนี้ครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยครับพี่ๆพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องแจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะพี่ๆแล้วเย็นๆวันศุกร์แบบนี้ครับพี่ๆครับโอ้โหสุขแห่งความสุขครับพี่ๆครับ วันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงครับพี่ครับลองดูนะพี่น้องราคาหลักร้อยครับพี่ๆครับราคาหลักร้อยล้วนๆเลยครับพี่ๆ300 400 500ครับพี่ๆครับมีอยู่3ช่วงราคานี้เนาะพี่เนาะก็ชอบรายการไหนก็จัดกันไปครับพี่ๆครับกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอให้พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจแล้วค่อยปิดพระกันไปครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนนะพี่น้องต้องสงวนสิทธิ์ให้กับพี่ๆท่านใดที่ปิดก่อนได้ก่อนนะครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยครับพี่ๆแล้วก็อย่าลืมนะพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยครับพี่ๆครับแล้วก็ ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาเจอช่องเฮงดีพระบ้านนะพี่เนาะดูแล้วถูกอกถูกใจไม่อยากพลาด EP ต่อๆไปครับพี่ๆครับรบกวนจริงๆพี่ๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเฮงดีพระบ้านให้ด้วยนะครับพี่ๆครับขอบพระคุณพี่ๆอย่างสูงเลยครับพี่ๆเอ้าวันนี้เรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าพี่ๆไม่เป็นการเสียเวลาเย็นๆแบบนี้เนาะขอใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงเนาะสัก30นาทีครับพี่ครับไม่รบกวนเวลาพี่ๆมากจนเกินไปพี่ๆครับ เรามาเริ่มต้นรายการแรกเนาะขออนุญาตขยับกล้องนิดหนึ่งครับพี่ๆครับอุ้ย <laughs> ประมาณนี้นะพี่เนาะประมาณนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเริ่มต้นรายการที่1ครับพี่ๆพระกำแพงซุ้มกอเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับองค์นี้สวยงามดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยงามดีเลยทีเดียวครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้สวยจริงๆครับพี่ๆครับบอกได้เลยคำเดียวว่าสวยจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยๆเก่าๆมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่2พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆนี่หลวงปู่ทวดครับพี่ครับแบบนี้พิมพ์พระรอดน้องพี่น้องพี่ๆเนาะพิมพ์พระรอดครับพี่ครับองค์นี้สวยเลยครับพี่ๆครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดพี่ๆครับเนื้อผงผสมผงวานแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้หลวงปู่ทวดเล็กๆน่ารักดีแบบนี้เอาไป400บาท พิมพ์พระรอดนะพี่น้องพิมพ์เล็กแบบนี้แต่ว่ามีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูไม่แพงพี่ๆครับเอา400 บาทสำหรับพี่ๆรายการต่อมารายการที่3ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระสันนั่งครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆพระสันนั่งเนื้อดินนะพี่น้องแบบนี้เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้มีความสวยงามมีเสน่ห์จริงๆครับพี่ๆครับน้องได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่ๆได้มาบ้านๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้พระสันนะพี่น้องแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยสวยๆน่าใช้ดีราคาแบ่งปันเบาๆครับพี่ครับวันนี้เอาไป400 บาท เลี่ยมแบบนี้นะพี่น้องเลี่ยมคลาสสิกดีครับพี่ครับเลี่ยมแบนๆแบบนี้ครับพี่นี่เลี่ยมแบบสมัยโบราณพี่ๆลองดูแบบนี้เลี่ยมเก่าๆเลี่ยมโบราณแบบนี้เอา400ครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับขุนแผนเคลือบองค์นี้ผมชอบมากๆเลยพี่ๆเข้มขลังจริงๆครับพี่ครับต้องบอกว่าเข้มขลังจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหดูเก่าและสวยงามดีแล้วก็มีคราบอะไรเกาะติดแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันเนาะพี่เนาะเห็นแล้วผมบอกได้เลยว่าสวยจริงๆพี่ๆครับสวยจริงๆพี่ๆลองดูเนี่ยมีการปิดทองด้วยครับพี่ครับแบบนี้มีการปิดทองด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้โอ้โหดูทั้งเก่าทั้งสวยแบบนี้ครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดพี่ๆครับไม่ควรพลาดพี่ๆครับขุนแผนเคลือบองค์นี้สวยจริงๆพี่ๆครับสวยงามมากๆจริงๆพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้เก่าๆแล้วสวยงามดีอันนี้เป็นคราบรักหรือเปล่าพี่ๆแบบนี้ผมไม่มั่นใจนะพี่นะแต่น่าจะใช่นะพี่นะเหมือนจะเป็นคราบรักครับเหมือนจะเป็นการลงรักปิดทองด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ขุนแผนเคลือบลงรักปิดทองแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูสวยขนาดนี้ครับพี่ๆครับเอา400 บาท สวยจริงๆพี่องค์นี้สวยจริงยอมรับเลยว่าสวยจริงๆครับพี่ๆครับเจอแล้วผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆพี่ๆรายการต่อมารายการที่5ครับพี่ๆครับ พระสมเด็จเกศโยพิมพ์6ชั้นอกตลอดครับพี่ครับแบบนี้หูใบสีเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆมีเสน่ห์ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูพระสมเด็จแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ไม่อยากให้พี่ๆท่านใดพลาดเลยครับพี่ๆสวยจริงๆพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยจริงๆนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมารายการที่6ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่โอ้โหนี่ก็จะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ไม่ใช่หลวงพ่อเงินพิมพ์ใหญ่นะพี่น้องค่ากุพิมพ์ใหญ่ครับพี่ครับแบบนี้สวยดีพี่ๆเป็นพระเนื้อดินเผาเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหายากพี่ๆหายากแล้วนะพี่นะแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับลองดูได้เลยเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ไม่ควรพลาดจริงๆพี่ๆบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีพระเนื้อดินแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยจริงๆพี่ๆอย่างนี้เอาไป600 บาทเอ้ยขอไปพี่ๆขอไป รายการที่6ผมดูผิดพี่ๆครับ <laughs> เอา300 บาท ผมไปมองเลขครับพี่ผมไปมองเลขแล้วก็อยู่ๆก็พูดขึ้นมาเลยนะพี่น้องเอา300พี่ๆครับพี่ๆบอกสะดุ้งเลยเมื่อกี้ <laughs> ขออภัยครับพี่ๆครับเอา300พี่ๆเอา300ไม่มี600แล้วพี่ๆนะวันนี้ไม่มี600ครับพี่ๆวันนี้เรามี300 400 500เท่านั้นครับพี่ๆครับขออภัยจริงๆครับพี่ๆเมื่อกี้มองเลขว่าหมายเลข6นะพี่เนาะก็เลยแล้วก็เลยพูดไปเลยครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่7ครับพี่ๆครับแบบนี้พระแก้วมรกตครับพี่ครับพระแก้วมรกตแบบนี้ครับพี่ๆนี่เป็นพระเนื้อผงเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระแก้วมรกตครับพี่ครับนี่เจ้าคุณนอพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ท่านเจ้าคุณนอแบบนี้นะพี่เนาะเนื้อผงพุทธคุณครับพี่ๆครับเนื้อผงพุทธคุณแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆแบบเนี้ยมีคราบน้ำหมากมีคราบอะไรเกาะติดแบบนี้ครับพี่ๆครับแล้วก็มีจุดเม็ดดำเม็ดแดงแบบนี้ให้เราได้เห็นในเนื้อหาครับพี่ๆแบบนี้สวยงามมีความน่าใช้ดีเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่8พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่ทวดครับพี่ครับแบบนี้ลงยาสีแดงสวยสดงดงามแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยสดงดงามแบบนี้พี่ๆลองดูนี่พระครูวิสัยโสพลหรือว่าจันทิมแบบนี้ครับพี่ๆครับในงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี2508แบบนี้พี่ๆสวยงามดีเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับสวยๆน่าใช้ดีลงยาสีแดงขอบข้างสีเขียวแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้08นะพี่เนาะเลื่อนสมณศักดิ์ปี2508แบบนี้สวยงามดีเอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่9ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่พี่ๆลองดูชุบนิกเกิลนะพี่เนาะน่าจะเป็นทองเหลืองหรือว่าทองแดงชุบนิกเกิลแบบนี้ครับพี่ๆครับบล็อกคิงพี่ๆครับบล็อกคิงนะพี่นะแบบนี้หลวงพ่อคง วัดวังสับปะรดแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับพระเก่าๆเดิมๆบ้านๆแบบนี้ไม่แพงด้วยพี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีไม่ได้แพงครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าไม่ได้แพงพี่ๆแบบนี้บล็อกคิงนะพี่ครับบล็อกคิงพี่ๆลองดูแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่10พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อเภาวัดถ้ำตะโกแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยลพบุรีสวยดีพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหล่ทองครับพี่ๆเนื้อทองแดงกระไหล่ทองแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เหรียญพุทธสาราจารย์พี่ครับแบบนี้หรือว่าอาจารย์เภาแบบนี้แล้วพี่น้องสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยเนื้อทองแดงหลังจะเป็นยันอกเราเนาะพี่ๆเนาะหลังจะเป็นยันอกเราครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆ สวยงามดีแบบนี้ครับสวยงามดีแบบนี้พี่ๆเนี่ยทองแดงกระไหล่ทององค์นี้ก็สวยน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เหรียญเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมารายการที่11ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญตะกรุดไขว้ตะกรุดคู่แบบนี้ครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อพานพี่ๆครับหลวงพ่อพานเหรียญเสมาหลวงพ่อพานนะพี่น้องแบบนี้สวยๆจมูกโด่งๆนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีเสมาพ่อพานสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังหรือว่าวัดลาดบำรุงนะพี่น้องวัดเฉลิมราชพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆวัดเฉลิมราชพี่ๆครับหรือวัดโป่งกระสังอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แบบนี้สวยงามดีตะกรุดคู่มหาอำนาจปี2538แบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้ออัลปาก้าใส่ตลับมาให้เรียบร้อยแบบนี้เอาไป400 บาทดูราคาเบาหวิวครับพี่ๆครับพี่ๆบอกว่าเอ๊ะคิดว่าจะเป็น500ไม่ใช่เอา400เท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมาพี่ๆรายการที่12เหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อกวยชุตินทโรครับพี่ๆครับแบบเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นแบบประมาณว่ากาบของเวลาที่เขารีดโลหะมาเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเขาจะมีเส้นโลหะแบบนี้มาเลยครับพี่ๆเนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่นะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับพี่ๆครับแบบเนี้ยลองดูได้เลยพี่ๆผิวบ้านๆเดิมๆมีเสน่ห์ดีครับพี่ๆครับสวยงามดีเหรียญยอดนิยมหลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆลองดูในนี้ก็สวยงามดีนะพี่นะเป็นกับเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยันหนุมานพี่ๆนี่อรหังไม่ได้เต็มนะพี่น้องอรหังขาดครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆครับที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาปี 2521หลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยที่พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ครับเหรียญนี้ถือว่าสวยเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ลองดูน้องพี่ๆน้องมีเสน่ห์ดีครับพี่ๆครับมีตลับให้1ใบเอา500 บาท รายการต่อมาพี่ๆเหรียญ.40ครับพี่ๆครับเหรียญ.40พี่ๆลองดูแบบนี้นี่สวยงามไหมครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีครับพี่ๆครับสวยงามน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆน่าใช้ดีพี่ๆนี่ครับพี่ครับพระอาจารย์วันอุตตโมพี่ครับแบบนี้เนาะพี่เนาะนี่วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมพี่ครับแบบนี้จังหวัดสกลนครพี่ครับแบบนี้สวยงามดีเหรียญนี้ผมชอบมากๆเลยพี่ๆครับผิวพรรณบ้านๆเดิมๆสวยดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่าผิวพรรณบ้านๆเดิมๆมีความสวยมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องรุ่นเก็บเสียงครับพี่ๆครับรุ่นเก็บเสียง.04รุ่นเก็บเสียงแบบนี้สวยงามบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆเอา400 บาท อาจารย์วันเอา400นะพี่นะอาจารย์วันครับพี่ครับแบบนี้เก็บเสียง04พี่ๆครับเก็บเสียง.04นะพี่เนาะเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมาครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่สุขธรรมโชโตแบบนี้ครับพี่ครับนี่หลวงปู่สุขวัดโพไซทองพี่ครับแบบนี้พี่ๆขออภัยหลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับพี่ครับแบบนี้เหรียญไข่เหรียญรูปไข่นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยัน3ครับพี่ๆหลังยัน3แบบนี้แล้วก็รมดำเดิมๆพี่ๆครับต้องบอกว่ารมดำเดิมๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้หลังยัน3รมดำเดิมๆวัดโพไซทองพี่ๆลองดูตัวหนังสือสวยงามและคมชัดดีแบบนี้ครับพี่ๆครับตัวหนังสือสวยงามและคมชัดดีแบบนี้พี่ๆลองดูดิสวยๆน่ารักดีพี่ๆครับผิวอาจจะมีเปิดๆไปบ้างพี่ๆแต่โดยรวมน่ารักดีแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท ราคาบอกแล้ววันนี้เอามาแบ่งปันครับพี่ๆครับไม่ได้แพงเลยพี่ๆลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่15ครับพี่ๆครับรายการที่15พี่ๆลองดูนี่หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ลงยาสีแดงแบบนี้ครับพี่ๆครับลงยาสีแดงแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีด้านหลังเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ใช่รอยจานนะพี่นะแต่จะเป็นรอยขูดขีดครับพี่ครับแบบนี้ก่อนจะไปเลี่ยมนะพี่เนาะน่าจะได้มาอย่างเงี้ยครับพี่ๆครับเนี่ย น่าจะเก็บไว้อย่างนี้แล้วก็เห็นว่าเอามาเลี่ยมใช้ดีกว่าก็น่าจะไปเลี่ยมกันมาครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่ๆครับหลังจะมีร่องรอยการขูดการขีดมาแบบนี้นะพี่นะเดิมๆน้องได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆเอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่16ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่โอ้โหสวยงามมากๆพี่ๆแล้วฐานสูงนี่ผมบอกได้เลยว่าหายากนะพี่นะยิ่งหาสวยๆยิ่งยากกว่าครับพี่ๆครับแบบนี้ไพ่พระพุทธชินราชใบเสมาฐานสูงครับพี่ครับแบบนี้ฐานสูงแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้พี่ๆดูด้านหลังเก่ากึกเลยครับพี่ครับแบบนี้นี่นะพี่เนาะเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระพุทธชินราชใบเสมาองค์นี้ฐานสูงนะครับพี่ๆครับองค์นี้ฐานสูงครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาพี่ๆพระยอดธงองค์ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับพระยอดธงองค์ใหญ่ๆแบบนี้พี่ๆลองดูเป็นเนื้อสำริดแก่เงินนะครับพี่ๆครับเป็นเนื้อสำริดแก่เงินครับพี่ๆสวยงามดีสมัยอยุธยาพี่ๆครับศิลปะแบบนี้ผมมองดูว่าน่าจะเป็นสมัยอยุธยานะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับพระยอดธงยอดธงชัยแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆติดไว้ปลายธงที่เอาไว้นำขบวนนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ยอดธงชัยแบบนี้ครับพี่ๆครับชื่อดีๆพี่ๆครับบ่งบอกถึงว่าเราไปไหนมาไหนก็จะมีแต่ชัยชนะแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีเนี่ยพี่ๆครับแบบนี้สวยๆน่ารักดีเอา300 บาท องค์ใหญ่นะครับพี่ๆครับไม่ใช่องค์เล็กนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆพระอุปคุตแบบนี้ผมว่าสวยดีนะพี่นะสำหรับพี่ๆท่านใดชอบสายพระอุปคุตไม่ควรพลาดพี่ๆครับสำริดแก่เงินเช่นเดียวกันครับพี่ๆสำริดออกแก่เงินเช่นเดียวกันครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่มีเอกลักษณ์ดีนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆบ้านๆพี่ๆลองดูได้เลยน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาลงจากหิ้งแบบนี้ครับพี่ๆพระอุปคุตแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่เนาะพระอุปคุตแบบนี้สวยดีพี่ๆครับคลาสสิกดีเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่19พี่ๆรายการที่19พี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามและโดนใจไหมครับพี่ๆครับพิมพ์เตารีดหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นเนื้อโลหะผสมพี่ๆแบบนี้เป็นหล่อเก่าเนาะไม่ต้องเป็นหล่อเก่าแบบนี้ครับพี่ครับแล้วก็มีการลมดำพี่ๆครับมีการรมดำพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกก่อนว่ามีการลมดำนะพี่น้องน่าจะเป็นเนื้อโลหะนี่แหละครับพี่ๆเป็นหล่อโบราณนี่แหละครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วก็มีการลมดำนะพี่นะแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยหลวงปู่ทวดหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดแบบนี้ครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆเลี่ยมเลนมาให้เรียบร้อยครับพี่ๆครับแบบนี้เลี่ยมเลนมาให้เรียบร้อยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่20ครับพี่ๆครับ20พี่ๆลองดูแบบนี้หลวงพ่อเดิมพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเดิมพี่ๆนี่มีรอยจานใต้ฐานนะพี่นะมีรอยจานใต้ฐานพี่ๆนี่ลองดูได้เลยพี่ๆแต่ว่าเขาจะค่อนข้างโดนบังนิดนึงนะพี่น้องแต่เห็นอยู่พี่ๆเนี่ยดูค่อยๆไล่ดูนะพี่นะต้องค่อยๆซูมลงไปให้เห็นครับพี่ครับโฟกัสกล้องไม่ยอมโฟกัสนะพี่น้องเห็นไหมพี่ๆเห็นเป็นเส้นตัวด้านบนนะครับพี่เนี่ยเส้นยันตัวบนอยู่อย่างเงี้ยครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆแบบนี้นะพี่นะสวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆลองดูได้เลยนี่ เห็นตัวยันอยู่ครับพี่ครับจะเห็นรอยยันอยู่พี่ๆใต้ฐานมีรอยจานพี่ๆได้ไปพี่ๆลองเอาไปส่องดูครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อเดิมพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยลองดูเนาะพี่น้องเนื้ออัปปาก้าครับพี่ครับใต้ฐานมีรอยจานมีตลับให้1ใบแบบนี้เอาไป400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องแบบนี้คลาสสิกดีพี่ๆเอา400เท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่21ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่โอ้โหดูหลวงพ่อโสธรครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อโสธรนี่สวยขนาดนี้ครับพี่ๆครับกระไหล่ทองพี่ๆครับกระไหล่ทองแบบนี้สวยงามดี80 ปีกรมตำรวจครับพี่ๆครับ80 ปีกรมตำรวจแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูได้เลยอย่างนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อโสธร กระไหล่ทองครับพี่ครับ80 ปีกรมตำรวจมองไม่เห็นหมายเลขครับพี่ๆเอา400 บาท ไม่รู้จะนำเสนอพี่ๆให้เห็นหมายเลขยังไงโดยพี่น้องเอาแค่400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆนี่ถ้ำเสือพ่อเนียมพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆพิมพ์ถ้ำเสือนะพี่น้องหลวงพ่อเนียมพิมพ์ถ้ำเสือแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อชินตะกั่วเก่าๆครับพี่ๆครับเนื้อชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้สวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆแบบนี้เลยเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับพระบ้านๆพระเดิมๆแบบนี้ลองดูเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่ 23ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูพระศิวลีพี่ๆพระศิวลีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่พระศิวลีแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีมีเสน่ห์ครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่าสวยงามดีมีเสน่ห์แบบนี้ครับพี่ๆพระศิวลีหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นเนื้อสำริดออกแก่เงินเนาะพี่เนาะเป็นเนื้อสำริดออกแก่เงินครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดโดนใจแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระศิวลีเดี๋ยวนะพี่ๆนะขออนุญาต ตั้งไม่อยู่นะพี่นะตั้งไม่อยู่พี่ๆครับน้องลองตั้งกับโต๊ะก็ตั้งไม่อยู่ครับพี่ๆแบบนี้เนี่ยพี่ๆตั้งไม่อยู่นะพี่น้องเอาไปต้องเอาไปครอบครับพี่ๆครับเอาไปใส่ให้เขาเลี่ยมพี่ๆครับเลี่ยมจับขอบครอบแล้วก็สามารถตั้งได้พี่ๆครับทำให้เป็นเหมือนแบบเอาไว้ตั้งหน้ารถอะไรอย่างงี้ก็ได้นะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท รายการต่อมาพี่ๆรายการที่24ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่หลวงพ่อทบพี่ๆครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนสวยงามดีเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามแบบนี้พี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีระบุใต้ฐานว่าหลวงพ่อทบแบบนี้นะพี่น้องเก่าดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพระบ้านๆเดิมๆครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีมีเสน่ห์ครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีเสน่ห์ดีครับพี่ๆใต้ฐานมีรอยจานนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อทบครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเอา300 บาท ราคาวันนี้ผมบอกแล้วครับพี่ๆครับเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงพี่ๆครับราคา400กับ500เนี่ยมีอยู่ไม่กี่รายการแล้วครับพี่ๆนอกนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น300แล้วพี่เนาะรายการต่อมารายการที่25ครับพี่ๆครับเนี่ยเต่าหลวงพ่อเงินครับพี่ครับแบบนี้เต่าหลวงพ่อเงินเก่าๆน่าใช้ดีพี่ๆครับเนี่ยเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ดูความเก่าครับพี่ๆส่องให้ดูความเก่าแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะคลาสสิกดีครับพี่ๆครับเนื้อหาเก่าๆสวยงามดีเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆเอาไป300 บาท รายการต่อมาพี่ๆพระปิดตายันยุ่งองค์นี้ผมบอกตามตรงเลยว่าไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นเนื้อสำริดพี่ๆสำริดแบบนี้เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับน้องได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆนิ้วมือติดคมชัดดีครับพี่ๆครับรายละเอียดติดได้สวยงามและคมชัดดีพี่ๆองค์เล็กนะพี่นะองค์เล็กครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆพระปิดตายันยุ่งเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ผมดูว่าน่าจะเป็นเนื้อสำริดนะพี่นะเก่าดีแล้วพี่ลองดูใต้ฐานนิ้วยังติดคมชัดขนาดนี้ครับพี่ๆครับเดี๋ยวน้องวัดขนาดให้ดูพี่ๆเล็กขนาดไหนพี่ๆลองดูนี่ดูพี่ๆขนาดใกล้เคียงกับเหรียญ1 บาทแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยดูพี่ๆขนาดถ้าแบบประมาณเท่ากับเหรียญ1 บาทเนาะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยงามดีเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับพระปิดตายันยุ่งไม่ทราบที่เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่ 27 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ปางซ่อนหาหลวงพ่อทับวัดอนงพี่ๆครับนี่เลยเนื้อเมฆพัดนะพี่น้องแบบนี้เก่าดีสวยดีเหมือนจะเป็นการลงรักปิดทองครับพี่ๆครับแต่ว่ารักกับทองเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยอยู่แล้วครับพี่ๆครับแบบนี้แทบจะหลุดล่อนออกไปจนจะหมดอยู่แล้วนะพี่เนาะแบบนี้โดยรวมสวยงามดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่าโดยรวมสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะนี่ครับพี่ครับพระปิดตาปางซ่อนหาแบบนี้หลวงพ่อทับวัดอนงอย่างนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ 28 พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อเงินองค์นี้สวยนะพี่นะหลวงพ่อเงินองค์นี้สวยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆอยากให้ลองดูเลยพี่ๆครับแบบนี้องค์นี้สวยมากๆพี่ๆตามหมวกแก๊ปจมูกชมพู่ยิ้มหน่อยๆแบบนี้แล้วพี่ลองดูกระแสโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับมีเสน่ห์พี่ๆต้องบอกว่ามีเสน่ห์ดีนะพี่น้องแบบนี้สวยงามเก่าถึงใจเลยครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยส่องลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้สวยจริงๆพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยจริงๆพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้โอ้โหผมเห็นครั้งแรกแล้วผมบอกได้เลยว่าสวยงามและโดนใจดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีเนื้อหาเก่าๆสวยงามดีและพิมพ์ทรงองค์นี้สวยครับพี่ๆครับพิมพ์ทรงองค์นี้สวยเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูนะพี่เนาะนี่เลยเอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่ 29 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ก็สวยพี่ๆครับแต่ตรงนี้พี่ๆให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะพี่ๆเนาะด้านบนตรงด้านตรงศีรษะนะครับพี่ๆครับเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนหล่อไม่เต็มเหมือนจะเป็นตรงเนี้ยเหมือนจะเป็นช่องอากาศของโลหะนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆแต่โดยรวมผมชอบเนื้อหาแบบนี้นะพี่นะนี่พี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับถ้าไม่มีโดนด้านบนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยขยับไปแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะสามชายครับพี่ครับพิมพ์ขี้ตาสามชายแบบนี้องค์นี้ก็สวยพี่ๆแล้วเนื้อหาเขาเก่าดีครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆดูความเก่าของเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูความเก่าของเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับพิมพ์ขี้ตาสามชายพี่ๆแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับพระบ้านๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับผ่านการสัมผัสผ่านการใช้งานมันนิดหน่อยพี่ๆแต่ว่าโดยรวมผมว่าน่ารักดีนะพี่เนาะตรงนี้พี่ๆถ้ารอเต็มๆนี่ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหดูสุดจริงๆครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบเนี้ยพิมพ์ขี้ตาสามชายบ้านๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้เอาไป400 บาท ลองดูนะพี่ๆเนาะไม่แพงพี่ๆครับบอกแล้ววันนี้เราเอามาแบ่งปันกันจริงๆครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่30ครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเงินพี่ๆพิมพ์นิยมองค์นี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆบ้านๆพี่ๆเนี่ยดูอันนี้หิ้งๆเดี๋ยวไปเนาะหิ้งๆนิดนึงครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆไม่รู้คราบอะไรเขาเกาะติดตามพื้นผิวองค์พระแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ด้วยพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูนี่เก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีพี่ๆแบบนี้คลาสสิกดีเอา300 บาท เผื่อชอบครับพี่ครับเอาไปเลยพี่ๆเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับเอามาแบ่งปันกันครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่31ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆนี่เลยครับพี่ครับหลวงปู่ทวดพี่ๆครับแบบเนี้ยเขาเรียกว่าหลวงปู่กริ่งหลวงปู่ทวดนะพี่น้องกริ่งหลวงปู่ทวดครับพี่ครับแบบนี้พระกริ่งบัวรอบหลวงปู่ทวดแบบนี้ก้นลายเซ็นพี่ๆครับนี่วิสัยโสพลหลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้ครับพี่ๆครับ เขย่าดังครับพี่ๆเขย่ากริ่งดังฟังชัดดีครับพี่ๆแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระกริ่งบัวรอบหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่ครับก้นลายเส้นแบบนี้สวยงามดีพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่อุดกริ่งนะพี่น้องอุดกริ่งแล้วก็ตอกแบบนี้ครับพี่ๆครับแล้วก็ตอกแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่32พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่หยดน้ำกลีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับเลี่ยมจับขอบเดิมๆมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆโลหะนี่เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้นี่หลังยัน3นะพี่เนาะหลังยัน3แบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีจับขอบเดิมๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะแบบนี้สวยงามดีเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่33พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆพระสังฆจายแบบนี้ครับพี่ครับเป็นเนื้อเมกะพัดนะพี่นะพระสังฆจายเนื้อเมกะพัดแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ใต้ฐานมีรอยจานพี่ๆใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยลงรักปิดทองแบบนี้ครับพี่ๆครับลงรักปิดทองแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะเก่าดีและสวยงามดีมีรอยจานครับพี่ครับนี่ใต้ฐานรอยจานหลังมีรอยจานแบบนี้สวยๆน่าใช้ดีแบบนี้ไม่ทราบที่สวยดีน่ารักดีเนื้อเมกะพัดเก่าๆเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่34พี่ๆลองดูรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้มีความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับปั๊มตา ปั๊มยัน ปั๊มตาวัดนะพี่แล้วก็ตอกเนี่ยครับตอเต่ากระจายแบบนี้ครับพี่ๆที่ระลึกงานทำบุญอายุ 93 ปีพระราชสังวรพิมลหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพปี 2522 แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่35ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพิมพ์แจกแม่ครัวครับพี่ครับพระพุทธพิมพ์แจกแม่ครัวเนื้อผงคุกรักแบบนี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเก่าๆและสวยงามดีเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอกันได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นพิมพ์พระพุทธนะพี่เนาะเป็นพิมพ์พระพุทธแจกแม่ครัวแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่36ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่สวยดีครับพี่ๆครับอย่างนี้ นี่พระราหูกะลาแกะครับพี่ครับพระราหูกะลาแกะแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าดีแล้วสวยงามดีด้วยพี่น้องแกะได้เข้มขลังดีครับพี่ๆครับลองดูภาพรวมพี่ๆสวยงามมีความเข้มขลังดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องผมชอบหน้าแบบนี้ครับพี่ครับดุดันดีจังเลยครับพี่ๆครับแบบนี้รอยจานเต็มๆพี่ๆครับรอยจานเต็มๆพี่ๆหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองแบบนี้รอยจานเต็มๆด้านหลังแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดโดนใจครับพี่ครับนี่พระราหูกะลาแกะเก่าๆสวยดีเอาไป500 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่แพะพ่ออ่ำแบบนี้พี่ๆตัวใหญ่นะพี่นะแพะตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเรียกได้ว่าเป็นพญาแพะเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีพี่ๆมีรอยจานทั้งสองด้านใต้ฐานก็มีรอยจานแบบนี้ครับพี่ครับมะอาอุพี่ๆครับมะอาอุแบบนี้นะพี่เนาะรอยจานมะอาอุแบบนี้สวยงามดีตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ครับตัวใหญ่ๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเขาควายครับแพะเขาควายแกะแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีมีเสน่ห์แบบนี้ลองดูเอาไป500 บาท รายการต่อมารายการที่38ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูพระปิดตาวัดโพท่าเตียนครับพี่ครับแบบนี้พระปิดตาวัดโพท่าเตียนแล้วพี่ลองดูเนี่ยผมชอบความเก่าชอบความหนึบแน่นขององค์พระนี้จริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วแก่มวลสารพี่ๆลองดูเนี่ยแก่มวลสารเต็มๆเลยครับพี่ๆครับแก่มวลสารแบบเต็มๆเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าดีและสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเผื่อพี่ๆท่านใดโดนใจนะพี่น้องแบบนี้เอาไป300บาท พระปิดตาวัดโพท่าเตียนเอา300ครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่39ครับพี่ๆครับงออาแกะ3ส่วนครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆแม่นางกวักเนาะพี่ๆเนาะแม่นางกวักปีมะเสงแบบนี้ครับพี่ครับปีมะโรงหรือปีมะเสงพี่ๆปีมะโรงหรือเปล่าครับพี่ครับแบบเนี้ยน่าจะเป็นงูใหญ่เนาะพี่เนาะแบบนี้น่าจะเป็นปีมะโรงครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับงออาเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับงออาเก่าๆแบบนี้สวยงามดีพี่ๆครับเก่ากึกเลยพี่ๆแบบนี้ถ้าพี่ๆไม่เข้าใจว่างออาคืออะไรนะพี่น้องแบบนี้โทรมาถามได้พี่ๆครับตอนโทรคุยกันจะง่ายกว่าพี่ๆเราไม่สามารถอธิบายตรงนี้ออกไปได้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดกฎเขาครับพี่ครับเดี๋ยวจะผิดกฎเขานะพี่ๆนะแบบนี้เป็นแม่นางกวัก3ส่วนเนี่ยปีมะโรงครับพี่ครับหรือปีงูใหญ่แบบนี้นะพี่น้องสวยงามดีครับพี่ๆครับด้านหลังจะเป็นพระพุทธแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีเขาเรียกว่าเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอา500บาท รายการต่อมารายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับรายการที่40พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆตะกรุด5นิ้วครับพี่ครับตะกรุด5นิ้วตะกรุดโทน5นิ้วหลวงพ่อทบแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆ5นิ้วนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับ5นิ้วพี่ๆวัดดูได้เลยพี่ๆครับประมาณ5นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับตะกรุดโทนหลวงพ่อทบแบบนี้ครับพี่ๆครับมีลูกขั้นเป็นตะกั่วนะพี่พี่เนาะเนี่ยครับพี่ครับมีลูกขั้นเป็นตะกั่วแล้วพี่รอยจานตัวนะแบบนี้ครับพี่ๆมีรอยจานตัวนะแบบนี้ครับพี่ๆครับดอกยาวๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ย3กษัตริย์นะพี่นะทองเหลืองทองแดงแล้วก็ตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลองดูได้เลยครับพี่ๆถักลวดลายได้อย่างสวยงามและปานีตจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ถักลวดลายได้อย่างสวยงามและปานีตจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูสวยงามดีครับพี่ๆครับเนี่ยทองเหลืองทองแดงแล้วก็ตะกั่วครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลูกขั้นเนื้อตะกั่วแบบนี้สวยๆครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยลูกขั้นเนื้อตะกั่วพี่ๆครับแล้วก็ม้วนด้วยไส้น่าจะเป็นทองเหลืองกับทองแดงนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพี่ๆไส้สองกษัตริย์แบบนี้ครับพี่ครับเนี่ยทองเหลืองทองแดงแล้วก็มีลูกขั้นเป็นตะกั่วก็คือ3กษัตริย์นั่นเองครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้เอาไป400บาทนี่อย่างนี้เอา400บาท สัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆคลิป EP 984ครับพี่ๆครับนี่วันนี้ต้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วพี่ๆลองดูครับพี่ครับไม่แพงพี่ๆ300 400และ500บาทเท่านั้นพี่ๆครับก็เป็นเจ้าของกันได้แล้วนะพี่เนาะวันนี้ครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องชายคนนี้ต้องกราบขอว่าประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับก็ขอให้พี่ๆวันนี้เนาะพี่เนาะตามชื่อเลยพี่ๆตามวันเลยครับพี่ครับวันศุกร์ขอให้พี่ๆมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ๆวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ